สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะ ร้านทองหวังอยากมีสาขาโลตัสนครสวรรค์ค่ะ วันนี้นะคะหยิบนำข้อสร้อยคอนะคะ น้ำหนัก 2 บาทนะคะ เส้นละ 2 บาทค่ะ ตัวเส้นทั้ง2เส้นนะคะ จะเป็นลายสะเก็ดดาวค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นงานละเอียดค่ะ ส่วนตรงตัวตุ้มนะคะ เส้นนี้จะเป็นมีนาขั้นป้องค่ะ สวยมาก ความยาวเส้นนี้นะคะ วัดเป็นเส้นคู่อยู่ที่ 26 เซนนะคะ แล้วก็เส้นนี้ก็ความยาวเท่ากันค่ะ อยู่ที่ 26 เซนเช่นกันนะคะ ตรงตัวตุ้มอันนี้นะคะ จะเป็นตุ้มขั้นมีนานะคะ อย่างนี้เลย แตกต่างกันตรงตุ้มนิดนึงนะคะ เส้นนี้ก็เป็นงานละเอียดค่ะ ทั้ง2เส้นเลย ใส่โชจี้ออกงานสวยมากๆเลยค่ะ ใส่ติดคอได้ตลอดเลยนะคะ แฟชั่นสองเส้นนี้เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงค่ะ หรือคุณผู้ชายจะซื้อเป็นของขวัญก็ได้นะคะ ให้กับคุณผู้หญิงนะคะ ในเทศกาลต่างๆนะคะ ส่วนลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ หรือมาดูสร้อยคอหน้าร้านของจริงนะคะ สามารถเข้ามาได้ที่สาขาโลตัสนครสวรรค์นะคะ หรือโทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ที่เบอร์โทร 056370223 ค่ะสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ